สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับหน่วยที่สามค่ะเรื่องของการหารเศษส่วนและจำนวนคละค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าในหน่วยนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะเรื่องแรกที่เราจะเรียนด้วยกันก็คือเรื่องของส่วนกลับของเศษส่วนค่ะเรื่องถัดไปนะคะก็คือการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับค่ะและเรื่องสุดท้ายก็คือการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนั่นเองนะคะสำหรับในคาบที่แล้วนะคะเราเรียนกันไปแล้วในเรื่องของส่วนกลับของเศษส่วนนะคะและสำหรับคาบนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันเรื่องของการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนั้นนะคะมีขั้นตอนและวิธีการนะคะสามขั้นตอนด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะดูตัวอย่างโจทย์ข้อนี้นะคะเศษหนึ่งส่วนสองหารสามนะคะเศษหนึ่งส่วนสองเป็นเศษส่วนนะคะซึ่งหารด้วยสาม สามเป็นจำนวนนับนะคะในคาบนี้เราจะเรียนเรื่องของการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะขั้นตอนแรกนะคะนักเรียนจะต้องนำตัวตั้งค่ะตัวตั้งก็คือตัวด้านหน้านะคะตัวที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายหารคือตัวตั้งนะคะเราก็จะนำตัวนี้ไปวางไว้แบบนี้เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็น คูณแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะขั้นตอนที่สามค่ะก็คือการนำ ตัวหารนะคะตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายหารเราเรียกว่าตัวหารนะคะ นะคะเราก็จะนำไปคูณกับส่วนกลับของสามนะคะสามคือตัวหารนะคะส่วนกลับของ สามนั้นก็คือเศษหนึ่งส่วนสามนักเรียนยังคงจำได้ใช่ไหมคะค่ะจากนั้นนะคะเราก็ โจทย์ของเราก็จะกลายเป็นโจทย์การคูณนะคะเราก็ดูว่ามีจำนวนไหนนะคะที่เป็นตัวเศษและตัวส่วนสามารถตัดกันได้ไหมคะสำหรับข้อนี้ ดูแล้วไม่มีเลยนะคะเมื่อไม่มีตัวเลขไหนที่สามารถตัดทอนกันได้นะคะเราก็นำไปคูณกันเลยค่ะ โดยเอาตัวเศษคูณกับตัวเศษนะคะก็คือหนึ่งคูณกับหนึ่งนะคะแล้วก็สองคูณกับสามนะคะตัวส่วนคูณตัวส่วนก็จะได้คำตอบเป็นเศษหนึ่งส่วนหกแบบนี้ค่ะง่ายไหมคะ ง่ายนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ในตัวอย่างนี้บอกว่าเศษสี่ส่วนห้าหารสี่นะคะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ทบทวนกันสักนิดนึง ขั้นตอนแรกสำหรับการหารนะคะ เราก็นำตัวตั้งใช่ไหมคะ เรานำตัวตั้งไปตั้งไว้เลยแบบนี้นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่สองค่ะ เราจะต้องทำอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะ เครื่องหมายหารตัวนี้ให้กลายเป็น เก่งมากค่ะ เป็นคูณแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะขั้นตอนที่สามค่ะ เราจะต้องนำสี่ตัวนี้ไปทำให้เป็นส่วนกลับถูกไหมคะ ส่วนกลับของสี่เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ใครยังจำได้ไหม เก่งมากนะคะ ส่วนกลับของสี่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง จากนั้นนะคะ เราก็นำไปดูว่ามีตัวเลขไหนสามารถตัดทอนให้ต่ำลงกว่านี้ได้ไหม ตัดทอนกันได้ไหม มีนะคะ ก็คือเลขสี่ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นส่วน และสี่ตัวนี้ซึ่งเป็นเศษนะคะ เราตัดทอนกันได้ เราก็จะตัดทอนนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ นะคะ ตัดทอนกับสี่ตัวนี้ สี่ หนึ่ง สี่ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราตัดทอนหมดแล้วนะคะ เราก็นำไปคูณกันได้เลยค่ะ โดยนำหนึ่งคูณกับหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะ ห้าคูณหนึ่งก็เท่ากับห้านะคะ ก็ตอบเศษหนึ่งส่วนห้าแบบนี้ ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันนะคะ ในกิจกรรม Do and Learn ค่ะ เป็นการฝึกทำแบบฝึกหัดก่อนที่เราจะไปทำจริงในหนังสือเรียนนะคะ มีสามข้อด้วยกัน เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดทั้งสามข้อนี้ด้วยกันค่ะ ค่ะ ในข้อแรกนะคะ เศษหนึ่งส่วนหกหารด้วยสองนะคะ มีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเรามาทบทวนกันสักนิดก่อนที่เราจะไปทำสามข้อนี้ด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ การหารเศษส่วนนั้นมีทั้งหมดสามขั้นตอนด้วยกัน ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนักเรียนก็นำตัวตั้งไปตั้ง ถูกไหมคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณค่ะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำไปคูณกับส่วนกลับของตัวหาร ก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายหารนั่นเองนะคะ การหารไม่สามารถสลับที่กันได้นะคะ นักเรียนจะต้องวางให้ตรงตำแหน่งของมันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ในข้อที่หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนหกหารสองนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำตัวตั้งไปตั้งแบบนี้ ขั้นตอนที่สอง เราเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณแบบนี้นะคะ จากนั้นเรานำไปคูณกับส่วนกลับของสองค่ะ ส่วนกลับของสองเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะ ส่วนกลับของสองก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง จากนั้นเราก็ดูว่าสามารถตัดทอนกันได้ไหมนะคะ โจทย์ข้อนี้ไม่มีตัวเลขไหนที่สามารถตัดทอนกันได้นะคะ สองกับหกนี่ตัดกันไม่ได้นะคะ ย้ำว่าตัดกันไม่ได้ เพราะว่าเป็นตัวส่วนกับตัวส่วนนะคะ ถ้าจะตัดทอนกันได้ต้องเป็นตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ คือตัวข้างบนกับตัวข้างล่างนะคะ ถึงจะตัดกันได้ แบบนี้เราก็ไม่ตัดอะไร เราก็คูณกันได้เลยค่ะ หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หกคูณสองเท่ากับสิบสองนะคะ เราก็จะได้คำตอบเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบสองแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เราไปดูข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สอง โจทย์บอกว่า สอง เศษสองส่วนสาม หาร แปด นะคะ ทุกครั้งที่เราเจอโจทย์ไม่ว่าจะเป็นการบวก การลบ การคูณ หรือการหารนะคะ ถ้าโจทย์ของเราเป็นจำนวนคละ ขั้นตอนแรกที่เราจะทำก็คือ เราจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นอะไรก่อนคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เราจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำจำนวนคละข้อนี้ให้เป็นเศษเกินกันก่อนนะคะ สอง เศษสองส่วนสามนะคะ เราก็นำสามไปคูณสองเท่ากับหกถูกไหมคะ หกบวกอีกสองก็เป็นแปดค่ะ เราก็จะนำตัวตั้งนี้ไปตั้งนะคะ ก็คือแปดส่วนสามนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเครื่องหมายหารตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นคูณ ถูกไหมคะ แล้วก็คูณกับส่วนกลับของแปดค่ะ ส่วนกลับของแปดก็คือเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะ ส่วนกลับของแปดก็คือเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ จากนั้นเราก็มาดูว่ามีตัวเลขไหนที่สามารถตัดทอนกันได้ไหมนะคะ โจทย์ข้อนี้ก็คือแปดกับแปดสามารถตัดทอนกันได้นะคะ เราก็ตัดเลยค่ะ นะคะ แปด หนึ่ง แปด นะคะ ตัดคู่กับตัวนี้นะคะ แปด หนึ่ง แปด แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตัดทอนไม่ได้แล้ว เราก็นำไปคูณกันเลยนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะ สามคูณหนึ่งเท่ากับสาม เราก็ได้คำตอบคือเศษหนึ่งส่วนสาม แบบนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับโจทย์ข้อที่สามนะคะ มีความแตกต่างเล็กน้อยนะคะ ก็คือจำนวนนับอยู่ด้านหน้าและตัว จำนวนนับอยู่ด้านหน้าก็คือตัวตั้งใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวหารอยู่ด้านหลังก็คือเศษหนึ่งส่วนแปดซึ่งเป็นเศษส่วนแบบนี้นะคะ ขั้นตอนในการทำไม่แตกต่างนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ แต่เนื่องจากว่าหกเนี่ยเป็นจำนวนนับไม่ใช่เศษส่วนนะคะ ตัวตั้งของเราทุกครั้งที่เราเจอโจทย์ ไม่ว่าจะเป็นการบวกลบคูณหรือหารนะคะ ทุกครั้งที่เราเจอโจทย์ที่เป็นจำนวนนับให้เราใส่ส่วนหนึ่งให้มันแบบนี้ นะคะ ใส่ส่วนหนึ่งก็คือเศษหกส่วนหนึ่งนั่นเอง นะ เศษหกส่วนหนึ่ง จากนั้นค่ะเราก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็คูณด้วยส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ ส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนแปดเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะ ส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนแปดก็คือเศษแปดส่วนหนึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดูว่าสามารถตัดทอนกันได้ไหมคะ โจทย์ข้อนี้ ตัดทอนกันไม่ได้แล้วนะคะหกและแปดตัวนี้เป็นตัวเศษเหมือนกันอยู่ด้านบนเหมือนกันตัดกันไม่ได้นะคะ อ่า จากนั้นเราก็นำตัวเศษคูณกับตัวเศษก็คือข้างบนคูณข้างบนนะคะ หก แปด เท่ากับ สี่สิบแปด นะคะ ส่วนด้วยหนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งแบบนี้ เมื่อคำตอบของเรานะคะ มีส่วนเป็นหนึ่งนะคะ เราไม่นิยมตอบจำได้ไหมคะ เราจะต้องเอาส่วนหนึ่งออกไปนะคะ ให้ตอบให้อยู่ในรูปของจำนวนนับนะคะ เราก็ตอบเท่ากับ สี่สิบแปด แบบนี้ก็เป็นการจบสำหรับการหาคำตอบในข้อนี้นะคะ ค่ะ ก็ไม่ยากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ เก้าสิบเจ็ด และหน้าที่ หนึ่งร้ อยสี่ นะคะ สองหน้านะคะ ไม่ใช่ เก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสี่ นะคะนักเรียน ทำแค่ สอง หน้าคือหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด และหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่ สอง หน้าเท่านั้นค่ะ เรื่องของการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับไม่ยากนะคะ เรามาสรุปกันก่อนที่จะจบคลิปด้วยกันนะคะ ว่าขั้นตอนในการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนั้น ขั้นตอนแรกก็คือนำตัวตั้งมาตั้งใช่ไหมคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ขั้นตอนที่สองคือการเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะต้องคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารนั่นเองนะคะ ก็คือส่วนกลับของตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายหารนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ เพื่อนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ